สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Potpourri Tarot ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ขอขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาขออยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไป วันนี้จะมาทำนายดวงในหัวข้อที่ว่าเขาจะทำยังไงกับคุณต่อไป ให้เพื่อนๆทำใจให้นิ่งๆให้มีสมาธิหลับตา แล้วนึกถึงหน้าเขาคนนั้นพอลืมตาขึ้นมาให้เลือกสิ่งที่ดึงดูดจิตใจเรามากที่สุดนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่สามารถเลือกได้เลยก็กดหยุดคลิปไปก่อน เมื่อเลือกได้แล้วเราให้กดเล่นต่อนะเลือกกันได้เลยจ้ะ เอาละค่ะคิดว่าเพื่อนๆคงจะเลือกกันได้แล้วเนาะขออนุญาตเก็บเราจะไปฟังคำทำนายของเพื่อนๆกองที่หนึ่งกันก่อน ของเพื่อนๆกองที่หนึ่งขอดู energy เพื่อนๆก่อนนะคะ ดูเหมือนบางท่านบางรายนี่กำลังคิดทบทวนเรื่องราว ความรักความหลังฝังใจว่าจะเอายังไง บางท่านบางรายนี้มีการสอดส่องกัน แล้วก็ นิ่งเก่งเงียบเก่งหรือว่าอยู่ในช่วงที่มีการทบทวนอะไรเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องเงินทองหรือเปล่า แล้วก็เรื่องพื้นที่ของตัวเองอะไรนี้ บางท่านบางรายนี่เป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือเปล่า หรือว่า คนที่คุณดิวด้วยเนี่ยเขา ชอบช่วยขจัดปัดเป่าปัญหาให้คนนู้นคนนี้อะไรเงี้ย แต่ว่าเรื่องราวความรักของคุณกับเขานี่ไม่ได้พูดคุยกัน แต่มองว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนี่ยนะคะ ในระยะเวลาอันใกล้เนี้ย คุณกับเขาเนี่ย หรือว่า มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยไป พูดคุยไปเจรจาต่อรองหรือว่าไปเคลียร์ปัญหาให้คนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณกับเขาต้องมาพูดคุยกัน ดูเหมือนว่าจะมีการต้องพูดคุยกันเคลียร์กันว่าจะเอายังไง มีสัญญาเป็นมั่นเป็นเหมาะหรือว่าอาจจะทำตามคำมั่นสัญญาหรือว่าคำบอกกล่าวหรือว่าอะไรอะผู้หลักผู้ใหญ่เหรอ ที่คุณต้องไปปรึกษาหารืออะไรเงี้ยหรือว่าพวกพ้องบริวารเพื่อนฝูงที่เรา เคารพนับถืออย่างเงี้ย อืม แล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องการทำบุญไหว้พระสวดมนต์ หรือเป็นการ อธิษฐานเหรอคำมั่นสัญญาว่าให้ได้พูดคุยกันอะไรเงี้ย คำมั่นสัญญาการขอพรหรือคำสาบานอะไรอย่างงี้หรือเปล่า มันจะ ส่งผลหรือว่าถ้าเกิดเราไปขอพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะ เป็นประมาณว่า เออ ได้พูดคุยกันอะได้เคลียร์กันแบบว่า เคลียร์แบบนี้ค่ะ ถ้า energy ของเพื่อนๆเป็นประมาณนี้เราจะไปต่อกันเราจะไปตอบคำถามตาม topic ที่ว่าเขาจะทำยังไงกับคุณต่อไปมาดูสิ เราจะตอบคำถามตาม topic เลยนะคะว่าเขาจะทำยังไงกับคุณต่อไป ดูเหมือนว่าเขารู้แล้วแหละ รู้ตัวแล้วว่า เขานี่มีคู่แข่งเยอะนะ แล้วคุณก็ตั้งโจทย์ไว้แล้วว่านู่นนี่นั่นคือเขาต้อง ผ่านบททดสอบมันไปให้ได้ ดูเหมือนว่าถ้าเกิดเขาผ่านไปไม่ได้ก็จบ game over ต่างฝ่ายต่างแยกย้าย เขาจะทำยังไงคุณต่อไป ก็จะสู้จะ fight ทุกรูปแบบ เพื่อที่จะต้องเคลียร์กันก่อนว่าจะเอายังไง เขารู้ว่าคู่แข่งหรือว่าปัญหาตอนนี้มันเยอะ เขาเองก็ปัญหาเยอะแล้ว แล้ว ยังจะต้องมาเคลียร์กับคุณอีกหรือว่ายังจะต้องแบบว่า เออ ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาก็ ยังไม่ได้สะสางอะ แล้วแถมยังมีคู่แข่งคนนู้นคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณกับเขาอะไรอย่างนี้ก็ต้องแบบว่า สู้ไฟท์ทุกรูปแบบ เขาจะทำยังไงคุณต่อไป เขาก็จะ ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปด้วยความที่มานะอดทน เขาจะใช้ความพยายามมุ่งมั่นตั้งใจให้คุณเห็น ว่าเขาเนี่ยมีความเพียรพยายามที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคแล้วก็ คือจะเคลียร์กับคุณให้ได้ ถ้าเกิดเขาฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคได้แล้ว เขาก็จะ มาพาคุณไปเที่ยวไปพักผ่อนหย่อนใจ อาจจะเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติ หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับการนั่งรถกินลมชมวิว หรือไป ในสถานที่ที่คุณกับเขาเคยแบบว่า เออไป พักผ่อนหย่อนใจหรือว่าไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็จะมาพาคุณไปแหละ แล้วก็ นึกถึงบรรยากาศเก่าๆอ่ะ บรรยากาศเก่าๆนั้นมันย้อนกลับมา เขาจะทำไงคุณต่อไป คนคนนี้เขามีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน แล้วก็เขาก็มีความรู้ความสามารถ เขาก็ทำงานของเขาไป แต่เขาก็จะมีการแบบว่า จ้างวานหรือว่าไหว้วานให้คนนู้นคนนี้ไป วางแผนว่า เออ ไปดูคุณซิว่า คือแผนการของเขาเนี่ยจะมีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนว่า คนนั้นทำอันนั้น คนนี้ทำอันนี้ แล้วก็มารายงานเขาว่าเขาจะทำยังไงต่อไป จะมีพวกพ้องบริวารเพื่อนฝูงนี่แหละ ช่วยเขาให้เขานี่ได้แบบว่าประสบความสำเร็จนะ เกี่ยวกับ การที่จะ ไปในทิศทางไหนแนวทางไหนอะไรเงี้ย เขาคนนี้ก็จะ ทำได้แบบว่า ตามที่เขา วางแผนไว้อะ เขาก็มีการวางแผนแบบเป็นขั้นเป็นตอน คนคนนี้ก็เป็นคนที่มีฝีมือในการทำงานนะคะ แต่เขาก็จะไม่ได้ทิ้งคุณไปอ่ะ เออ ก็ ก็ทำงานไป ก็สืบเรื่องคุณไป อีก หนึ่งถึงสาม เดือนเนี้ย เขาจะ เหมือนกับแบบว่ารีบมาเคลียร์แหละ แล้วก็มีเรื่องงาน อาจจะมีเรื่องเอางานมาบังหน้าก็ได้นะคะ แล้วก็ จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไป ดูเหมือนว่าตอนนี้เขาต้องเคลียร์กับผู้หญิงที่แบบว่า ชอบเงินน่ะ หรือว่าเกี่ยวกับผลประโยชน์อะไรอย่างนี้ อืม มองว่าเป็นหลักแสนนะ ผู้หญิงคนนี้คือตัวแปรระหว่างคุณกับเขาอะ ถ้าเกิด ได้ตามเป้าที่ผู้หญิงคนนี้ตกลงกันไว้กับคนของคุณที่คุณนึกถึงถามถึงนะ ก็จะ ผ่าน เขาเรียกว่าอะไร เคราะห์ ด่านเคราะห์แล้วกัน อืม เขาอยากให้วันเวลาหรือว่าตอนนี้คุณกับเขาได้กลับมาพูดคุยกัน หรือว่าแบบประมาณว่าเออเป็นการหลับฝันไปที่ผ่านมาตื่นขึ้นมาก็ยังมีคุณกับเขาอยู่เคียงข้างกัน เขาบอกว่าตอนนี้ ที่เขาคิดหวังไว้นะคะ มันจะต้องวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนทำตามสเต็ปแล้วก็ต้องเคลียร์ปัญหาไปก่อน แต่ใจลึกๆเขาเนี่ยอยากให้อย่างที่บอกนะคะอยากให้มีคุณกับเขาได้อยู่เคียงข้างกันอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแต่ว่ามันเป็นได้แค่ความคิดฝันแล้วก็การจินตนาการแต่ในความเป็นจริงก็จะต้องให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะผ่านพ้นมันไปได้ดีเขา มั่นใจแล้วก็ เขาจะประสบความสำเร็จสรุปก็คือไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ปัญหาที่เข้ามาก็จะค่อยๆถูกแก้ไขไปแล้วก็จะมีคนคอยช่วยเหลือเขาแล้วก็มีการอุปถัมภ์กันในทุกๆด้าน ช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วเรื่องของความรักก็จะอยู่อย่างแบบ happy ending อยู่กันอย่างมีความสุข แต่ตอนนี้เขาก็นิ่งๆเชิดๆไปก่อน ตามสไตล์ตาม ตามหน้าที่การงานหรือว่าบุคลิกของเขาก็ได้นะคะคือจะมั่นหน้ามั่นโหนกมั่นใจว่าเอ้ยไม่สะทกสะท้านหรือว่าคุณอาจจะเห็นเขานิ่งๆอย่างเงี้ยมันเป็นปัญหาไงปัญหามันเกิดก็ต้องค่อยๆแก้ไป ดูเหมือนว่าไม่คุณกับเขาจะมีงานใหม่ๆเข้ามานะคะ เป็นงานที่ท้าทายความสามารถของคุณกับเขาก็ได้ คนคนนี้นั่งในตำแหน่งหน้าที่การงานที่มีลูกน้องมีบริวารแล้วก็ น่าจะเชิดเชิดเลิศเลิศ ทีนี้จะมาฟังข้อความที่เขาส่งถึงเพื่อนๆกันนะคะว่ามีอะไรไหนดูสิอืม ของฝัน gift ซง gift set ให้ความรู้ คุณหรือเขาเป็น teacher เนี่ย หวาดกลัว ทรัพย์สมบัติ บำรุง เขารู้สึกว่าตอนนี้คุณเข้าวงสังสรรค์หรือว่าอาจจะทำ เสริมสวยเสริมหล่อก็ได้นะคะมีพวกพ้องมีเพื่อนฝูงเข้าวงสังคมอยู่อย่างมีความสุข แต่เขานี่แบบทุกข์มีความทุกข์อะอะไรอะ หรือว่าถ้าเกิดคุณมีความทุกข์เขาก็ไม่อยากให้คุณ มีความทุกข์อะอยากให้คุณมีความสุข หาเวลา หาเวลาคุยกันหน่อยแต่ว่าไม่มีใครที่จะพูดออกมาเลยว่าเออขอเคลียร์หน่อยนะมีแต่แบบว่ากุมขมับ อยากที่จะพูดคุย อยากหาเวลาเคลียร์กันแต่ไม่มีใครพูดไม่มีใครเปิดก่อนเลยมีแต่เงียบเงียบนิ่งๆแต่ถ้าเกิดพูดคุยกันได้นะคะ ขอเวลาคุยกันอย่างเงี้ยก็จะประสบความสำเร็จนะคะได้เคลียร์กันด้วย เขาบอกว่าระวังภัยธรรมชาติค่ะ ขอบคุณทุกการ support โอเค ทีนี้จะมาฟัง Romance Angel กันว่าแล้วจะเป็นอย่างไรกันต่อไปเนี่ยมาดูซิ Romance Angel อยากบอกอะไร เขาบอกว่าให้เปิดใจคุยเห็นไหมคุณไม่เปิดใจคุยเลยหรือไม่ก็แบบว่า อืม เอายังไงดีวะอะไรเงี้ย ลองเปิดใจคุยดูค่ะ เนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดเปิดใจคุยก็จะมีการพัฒนาไปเลย บางท่านบางรายนี่ถึงขั้นได้ ลั่นระฆังวิวาห์นะคะ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข คุณเป็นคนที่น่ารัก บางท่านบางรายนี่อาจจะชอบพวกดอกมงดอกไม้ทิวทัศน์ หรือว่ารักธรรมชาติก็ได้ หรือถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นก็คุณให้ธรรมชาติบำบัดให้ธรรมชาติฮิวคุณอะฮิวใจ คุณเป็นคนที่น่ารักมีความสุขได้ด้วยตัวของคุณเอง จะมีการมาขอโทษขออภัย อยากให้เรียนรู้ข้อผิดพลาด แต่คุณดูเหมือนว่า อืม ตอนนี้จะมีการมุ่งมั่นตั้งใจเกี่ยวกับหาเงินดีกว่าเนาะ ดูเหมือนว่าคุณไม่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักอะแต่เอาเวลาตรงนี้ไปทำงานทำเงิน มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะเพื่อนๆมันเป็นทางนี้ทางนั้นมันเป็น free will ของเพื่อนๆนะคะ มันขึ้นอยู่กับการคิดแล้วก็การตัดสินใจของเพื่อนๆเลยว่าเพื่อนๆจะเลือกแบบไหน เราก็ได้แต่อ่านไพ่เป็น guideline ให้เท่านั้น ทีนี้จะมาฟัง oracle card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเรา เพื่อนๆคะถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจอะไรทิ้งไปเก็บแต่สิ่งที่ดีอะไรไม่ดีไม่เก็บสำหรับผู้ที่พบเห็นคลิปนี้โดยเฉพาะ เอฟ ซี ของเราก็ ถ้าเกิดบอกเอ้ย ตรงเนี้ยดีก็ขอให้เกิดความสำเร็จสดใสรวยๆเฮงๆปังๆเกิดด้วยความรวดเร็ว เรากับปาฏิหาริย์ท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้ว ยังไม่ได้กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลยแล้วขอร้องได้ไหมคะกดให้เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไป แล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกัน และเวลาที่เรา stream หรือไลฟ์สดก็จะได้ให้เราทำนายดวงให้ฟรี oracle card อยากบอกอยากสื่อสารว่าอยากให้เพื่อนเนี่ยมีการพักผ่อนหรือว่าสุขกันทเราสอบไปทำไมนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่า คุณอะเป็นคนที่อะไรอะ ความสุขของคุณก็คือการที่ได้รู้แจ้งเห็นจริง หรือว่ารู้อะไรที่เป็นความจริง หรือว่าทำอะไรด้วยตัวของคุณเอง ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าพรที่คุณขอไว้ท่านสัญญาว่า จะได้ก็ต้องได้สิ ทีนี้เราจะมาเสริมว่าจะมีพวกชาวไรท่านอะไรก็มาเกี่ยวกับเพื่อนของเราบ้าง ซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ทิ้งไปให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะคะ จะมีราศีมีน ราศีมังกร ราศีกัน แล้วก็ราศีพฤศจิกขอจบการทำนายของเพื่อนกองที่หนึ่งไว้แค่นี้เราไปต่อกับเพื่อนๆกองที่สองกันขออนุญาตกองที่สองขอดู
เพื่อนเก็บค่ะ
energy เพื่อนๆก่อนนะคะ อืมบางท่านบางรายนี่มีการเข้าวงสังสรรค์อาจจะมาในรูปแบบของการเป็นเพื่อนกันก่อน ก่อนหน้านี้คุณกับเขามีการนิ่งเงียบกันไปหรือเปล่า แต่ตอนนี้จะค่อยๆคืบคลานเข้ามาในรูปแบบของเพื่อนพ้องบริวารเพื่อนฝูง คุณเป็นคนที่กล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าแสดงออกคำไหนคำนั้น แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีการมาปรับความเข้าใจหรือว่ามีการ balance หรือว่าเริ่มต้นใหม่อะไรนี่แหละ มีการขอโอกาสของ้อขอคืนดีหรือว่าขอพูดคุยหน่อย ขอโอกาส หรือว่าท่านทั้งหลายอาจจะได้ของฝันของฝากของถูกใจ gift ทรง gift set หรือว่าสิ่งที่คุณ วาดหวังไว้จะได้อะค่ะ บางท่านบางรายจะมีโอกาสเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดี แทนที่ของเพื่อนๆเป็นประมาณนี้เราจะไปต่อกัน เราจะไปตอบคำถามตาม topic ที่ว่าเขาจะทำยังไงกับคุณต่อไปไหนมาดูสิ เราจะตอบคำถามตาม topic เลยนะคะว่าเขาจะทำยังไงกับคุณต่อไป เดี๋ยวคุณจะได้เห็นนะคะ การเคลื่อนไหวของเขาจะมีการเดินทางมาพูดคุยปรับความเข้าใจ เดี๋ยวคุณจะได้เห็นน่ะ ว่าเขาจะทำยังไงกับคุณ เพราะว่าตอนนี้เขาก็ไม่ไหวแล้ว ปัญหาอุปสรรคต่างๆ นานา หรือว่ามีการนิ่งเงียบ ไม่หือไม่อือ หรือว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ค่อยกล้าที่จะเผชิญปัญหาอะไรหรือเปล่า หรือว่าคุณอาจจะนิ่งเงียบใส่เขาอ่ะมันเป็นภาวะที่กดดันน่ะ ในเมื่อกดดันอะไรกันแบบนี้ก็แบบว่าไม่ไหวนะ อยู่ไม่ได้ละเขาจะต้องวิ่งแจ้นมาหาคุณแล้วนะ เขาจะทำไงคุณต่อไปก็มีการหึงหวงห่วงหวงสุดฤทธิ์สุดเดชคนคนนี้ เป็นคนที่หึงแรงหวงแรงแล้วก็ ตัดคุณไม่ตายขายไม่ขาด เขาไม่ยอมปล่อยให้คุณไป ไปมีคนอื่นแน่นอน มีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน วางแผนแบบว่าแยบยลมาก แล้วคนคนนี้ก็ ทำตาม step ทำตามขั้นตอนเหมือนเมื่อกี้นี้เลย เขาจะพิชิตใจคุณให้สำเร็จ ภายใน หกเดือนนี้แหละ หรือว่าเขาอาจจะเริ่มทำมานานแล้วก็ได้นะคะ เพื่อนๆ ช้าแต่ชัวร์คนคนนี้เขาจะมาหาเพื่อนๆนะ มาพูดคุยกัน ได้คุยกันต่อหน้าต่อตาไม่มีการปิดบังอำพรางซ่อนเร้นแล้ว หรือว่าก่อนหน้านี้ คือทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ยังยังยังมา ทีนี้ ตาข้าพเจ้าบ้าง คุณก็เลยแบบว่า อยู่ในที่ของฉันไม่พูดไม่หือไม่อือไม่มองไม่อะไรเลย มันก็เลยทำให้เขานี่แบบว่า จะต้องสูญเสียคุณไปแน่เลย แต่เขาอะก็ ไปสกัดดาวรุ่งนะ ไม่ให้ใครเข้ามาหรอก เขาต้องเคลียร์กับคุณให้ได้ก่อน คือประมาณว่า กูยังไม่ได้เคลียร์กับคนรักของกูเลย แล้วคนอื่นจะเข้ามาแบบนี้ปัญหาเยอะ ปัญหาเกิดจะยอมได้ยังไงวะ คนคนนี้ก็เป็นคนที่ดื้อเหมือนกันนะ ทิฐิแรง หรือว่าคนกับเขานี่ก็พอกันเลย ทิฐิอีโก้ หรือว่าไม่มีใครยอมใครเลย มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวหรือเปล่า จะมีการปรึกษาหาทางออก เขาจะทำยังไงคุณต่อไป เขาจะไปดูดวง <laughs> เขาจะไปดูดวง ไปดูดวงดูไปเพื่อหาแนวทางว่าควรทำอะไรยังไง เขาไม่อยากที่จะอยู่ในสภาวะที่ ถูกทิ้งถูกเทร้องไห้แงแงแบบนี้ มัน มันเป็นปมในใจ มันเป็นอดีตฝังใจ มันเป็นฝันร้ายสำหรับเขา จะทนอยู่ได้ยังไง ทนอยู่ได้อย่างไร จะทำยังไงคุณต่อไป เขาจะนั่งรอคุณ หรือว่าคุณหรือเขาอะไรเนี้ย จะนั่งรอ รอให้มา แบบว่า เออ คุณก็รู้ว่าเขาจะมา หรือว่าเขาก็รู้ว่า ประมาณว่าจะต้องมีคนหรือว่ามีสื่อสะพานกาวใจ หรือว่าแม่สื่อแม่ชัก หรือว่าอะไรอะ พายกระซิบก็ได้ว่า เออ ส่งสัญญาณว่ารอหน่อยนะ เดี๋ยวเขากำลังเคลียร์อยู่ เขากำลังมา เขากำลังจะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คุณก็บอกว่าโอเคได้ มีการปรึกษาหารือกันพูดคุยกันอะไรเงี้ย เพราะว่า เขาก็ไม่ไหวแล้ว สถานการณ์แบบนี้คุณก็ไม่ไหวแล้ว เกิดสถานการณ์แบบนี้ต่างฝ่ายต่างแบบว่าสุดแล้วอะ พูดคุยกันเถอะ อืม ต่างฝ่ายต่าง กดดันใส่กัน นิ่งใส่กันแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ ไม่โอเค จะเอายังไงว่ามา คุณก็รอ เขาก็รอ ก็ประมาณว่ารอประมาณหนึ่งถึงหกเดือนเนี้ย จะได้มีการพูดคุยกัน เคลียร์กันว่าจะเอายังไง เขาก็รอจังหวะเวลาโอกาส ว่าจะเข้าได้ตอนไหน จะมาได้เมื่อไหร่ ยังไง ก็รอแหละว่า อืม เนี่ยเห็นไหม รอว่าเรือหรือว่าจังหวะเวลารถอะไรอย่างเงี้ย พร้อมไหม พร้อมยัง เทียบท่าหรือยัง แต่เขาเนี่ย วางไปแล้ว อะไรที่ หนักๆ อะไรที่แบบว่าเขาแบกไว้อะไรอย่างเงี้ย เขาทิ้งไปแล้ว เหลือแบบว่ารอ รอ รอเวลา แล้วว่ารอจังหวะเวลาโอกาสมากกว่า ถ้าพร้อมก็พร้อมเข้าถึงตัว พร้อมเข้า พูดคุย วิ่งแอบกันไปแอบกันมาประมาณว่า เดี๋ยวมอคอไปดออ่ะ เขาก็จะต้องเสียใจนะคะ <laughs> คืออย่างที่บอกอะค่ะ เขาจะค่อยๆทำมันไป ปัญหาต่างๆ มันก็ต้องมีทุกฝ่ายทุกคนทุกเรื่อง คือจะเข้ามาอยู่แล้ว แต่ว่า มันก็ยังมีอีโก้ทิฐิที่ดึงกันไว้อะ เหมือนเกิดแบบว่า เออ จะเอื้อมมือไป แต่ว่าก็ไปติดกระจกหรือว่าติด อะไรอะ ติด คลื่นหรือว่าติดอะไรอะ มันเป็นกำแพงอะ ที่ไม่สามารถที่จะทะลุเข้าไปได้ หรือว่าก้าวข้ามผ่านไปได้ มันมีเส้นบางๆ หรือว่าเส้นแบ่งไว้ไม่ให้คุณหรือเขาเข้ามา อาจจะเป็นด้วยการกระทำคำพูดที่มันกินใจ แล้วก็ทำให้เสียใจร้องไห้อย่างงี้ก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวให้สถานการณ์ผ่านไป ค่อยๆ เขาก็พยายามที่จะเข้ามา ในชีวิตคุณจะมาพิชิตใจคุณให้ได้ คุณก็ รอประมาณนี้ เออตั้งใจรอไปก่อน ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ ก็ค่อยๆให้เขานี่ หรือว่าทั้งทุกฝ่ายเลย ต้องแก้ปัญหาของตัวเองก่อน ต้องเคลียร์ปมในใจ ต้องลดทิฐิลง คือการที่ลดทิฐิลงปุ๊บ อาจจะไป คุณอาจจะไป หรือว่าเขาอาจจะไป ปรึกษาหารือกับพวกหมอดงหมอดู หรือว่าทำนายทายทักดวงว่าควรจะทำยังไงให้ได้พูดคุยกัน ก็หาแนวทางประมาณเราก็ได้นะว่า เออพูดคุยกันตรงๆ หรือว่าหาโอกาสหาคนคุยหาคนกลางสิ แต่ว่ามันติดอยู่ที่คุณกับเขาอะแบบว่าไม่ยอมเปิดใจ ประมาณว่าถ้าเกิดเรา ไปง้อเขาหรือไปพูดกับเขาก่อนนี้เราจะเสียหน้าหน้าแตกนะอะไรอย่างนี้ แต่ว่าใจก็ต้องมานั่งร้องไห้กันต้องมาหึงหวงกันคือแอบกันไปแอบกันมาแบบนี้ มันเป็นเวลาที่เนิ่นนานมาแล้ว มันอึดอัดแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ คุณก็จะ ไปแล้วไม่รอแล้วเขาก็จะแบบว่า เออ ถ้าเกิดรอต่อไปก็ต้องเสียคุณไปอะเอาวะ มาดีกว่า อืม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง รออะค่ะ รอเวลาก่อน รอจังหวะเวลาโอกาส แล้วก็จะได้ พูดคุยกัน พูดคุยกันดีๆ ค่ะเพื่อนๆ ลดทิฐิอีโก้ลง คือชีวิตของคนเรานะคะ ไม่ได้อยู่ถึงร้อยปีนะ ชีวิตที่เหลืออยู่ต้องมีความสุขเท่านั้น ทีนี้จะมาฟังข้อความที่เขาส่งถึงเพื่อนกันนะคะ ว่ามีอะไร ความขัดแย้งเนี่ยคุณกับเขามีความขัดแย้งกันโต้เถียงกันโต้วาทีกันหรือเปล่า ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันงี้ ก็พูดคุยกันนะคะ แต่ก็อยากจะบอกให้รู้ว่าเขาก็มีการแอบมองแอบส่องแอบตามคุณอยู่นะคะ สุมพุมพุ่มไม้ มุมตึก <laughs> มือที่สามที่สี่ที่ห้าใครเนี่ย ใครมีมือที่สาม จินตนาการเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะต้องเห็นไหมหลุดพ้นไปให้ได้เลย ทิฐิอีโก้การที่เรามีกำแพงใจหรือว่ามีอะไรที่แบบว่า ไม่สามารถที่จะแตะมือกันได้หรือพูดคุยกันได้เนี่ย เดี๋ยวจะต้องตัดมันให้ขาดแล้วก็ พูดคุยกัน ถ้าเกิดคุณป่วยหรือว่าเขาป่วยนี่ก็มีการเป็นห่วงกันนะ เขาบอกว่าตอนนี้คุณเจ้าเนื้อนะคะ หรือว่าอาหารการกินรายล้อมรอบตัวรอบด้านลาหลับนี่ก็ยังมีอาหารรายล้อมรอบตัวตื่นขึ้นมาก็กิน กินแล้วก็หลับแบบนี้หรือเปล่า ไอเดีย ไอเดียบรรเจิด บนบานศาลกล่าวเพื่อนๆ <laughs> จะประคุณขอให้ได้พบรักกัน หรือว่าขอให้ได้พูดคุยกัน หรือว่าคำอธิษฐานนั้นก็ยังนึกถึงอยู่ อยากจะมีครอบครัวด้วยกันมีลูกด้วยกันนะคะ แก้วตาดวงใจ ทีนี้จะมาฟัง Romance Angel กันว่าเราจะเป็นอย่างไรกันต่อไปเนี่ย Romance Angel บอกว่าเพื่อนๆคะตอนนี้อยากให้เพื่อนเนี่ยรักตัวเองก่อนเลย รักตัวเองแบบว่ากินอาหารให้อิ่มนอนให้หลับดูแลสุขภาพตัวเอง ไม่ใช่ว่ารักตัวเองก็คือแบบว่ารักแต่ตัวเอง คนอื่นไม่รักเลย เห็นแก่ตัวแบบนี้ก็ไม่ใช่แล้ว Romance Angel อยากบอกอยากสื่อสารว่าสถานที่ที่คุณอยู่เนี่ยไม่โอเคเลย มีแต่คนที่จ้องเอาเปรียบแล้วก็ ไม่น่าไว้วางใจ ถ้าชิงได้ก็ชิงนะคะเพื่อนๆอย่าไว้ใจ อย่าพูดอะไรที่ มันทำร้ายเรานะคะ ควรคิดวิเคราะห์แยกแยะให้ดีๆ Romance Angel อยากบอกอยากสื่อสารว่า เดี๋ยวจะมีการมาของ้อขออภัยขอโทษขอคืนดี ถามว่าเมื่อไหร่ก็ very soon แล้วคุณจะได้พบรักที่ เป็นรักแท้หรือว่าต้องมีความไว้ใจเชื่อใจกัน คือประมาณว่าจะได้พบเจอคนรักที่ไว้ใจเชื่อใจได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้จะมาฟัง oracle card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเรา เพื่อนๆคะถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจอะไรทิ้งไปไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลยฉันไม่ได้เป็นนู่นนี่นั่นทิ้งไปค่ะมันเป็นดวงโดยรวมอะไรที่ดีเก็บนะคะเพื่อนๆอะไรไม่ดีทิ้งไปคิดซะว่าเราเล่านิทานนิยายฟังขำๆค่ะฟังเพื่อความบันเทิงเป็นหลักส่วนท่านใดถ้ารู้สึกว่าอุ้ยตรงนี้ดีอยากให้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วเรากับปาฏิหาริย์พระปริธานโลกขอเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะ เอฟ ซี ของเราส่วนท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลยเราขอร้องได้ไหมคะกดให้เราด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไปแล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกันและเวลาที่เรา stream หรือไลฟ์สดก็จะได้ให้เราทำนายดวงให้ฟรีแล้วการ์ดอยากบอกอยากสื่อสารว่าความฝันของคุณเนี่ยหรือว่าการคิดการจินตนาการของคุณเนี่ยสามารถเป็นจริงได้ต่อยอดให้เป็นจริงได้อย่าละทิ้งความฝันนะคะ เอาละการ์ดอยากบอกอยากสื่อสารว่า นางฟ้าแห่งปาฏิหาริย์หรือว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณอ้อนวอนภาวนาขอให้ได้สิ่งนู้นนี้นั้น ท่าน ก็จะให้พรตามที่คุณขอแต่ว่าต้องรอคิวหน่อยนะเพราะว่ามีหลายคิวมีคิวก่อนหน้าเราก็รอหน่อยใจเย็นๆทีนี้จะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอยากสื่อสารว่า อยากให้เพื่อนเนี่ยมีความนอบน้อมอ่อนน้อมถ่อมตนหรือถ้าเกิดท่านใดที่มีความนอบน้อมอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีคุณจะได้รับพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าเดี๋ยวจะมีการรักษาเยียวยา healing มีการไกล่เกลี่ยกันมีการยอมยอมกันแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องน่าสนุกเรื่องน่ายินดีเรื่องน่าปลาบปลื้มใจเกิดขึ้นกับชีวิตของเพื่อนนะคะจะมี ความ enjoy เกิดขึ้นในชีวิตของเพื่อนๆของเรา ทีนี้จะมาเสริมว่าจะมีพวกชาวอะไรธาตุอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนของเราบ้างซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ทิ้งไปให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะคะ จะมีราศีมีน ราศีพฤศจิก ราศีเมถุน แล้วก็ราศีตุลขอจบการทำนายไว้แค่นี้นะคะ คลิปการอ่านไพ่นี้มีการทำนายดวงโดยรวมขอย้ำนะคะ เป็นการทำนายดวงโดยรวม เราไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งถ้าตรงแปลว่าพลังงานเราจนถึงการสื่อถึงกัน ส่วนใดที่ฟังแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยก็ทิ้งไปให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะคะสำหรับผู้ที่พบเห็นคลิปนี้โดยเฉพาะ เอฟ ซี ของเราขอมีความสุขสดใสรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านเลย ขอจบการทำนายไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ